สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีเกร็ดความรู้ดีๆที่จะมาบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า <laughs> เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจับกล้องให้ดีนิดนึงนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าแต่แต่ด่วนนะครับ แต่ด่วนสองปากเป็นบ้านโป่งนะฮะ แต่บ้านโป่ง ก็รูปร่างลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มีปากแต่ยาวๆ ให้ผมก็ทำติดตั้งไว้ใต้ท้องรถ ต่อสายประดุงพลังแต่บ้านโป่งนี่เสียงดังมากครับ ปกติแต่บ้านโป่งก็จะมีดีเลย์มาให้นะครับ แต่ว่าผมก็จะเปลี่ยนใช้โซลีนอยด์นะครับ โซลีนอยด์ก็รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ โซลีนอยด์จะมีหน้าที่ปิดเปิดลมได้แรงกว่า แรงกว่าดีเลย์นะครับ ที่ติดมากับตัวแต่นะครับ ใช้โซลีนอยด์ปิดเปิดลม หนึ่งตัว ต่อโซลีนอยด์หนึ่งตัวเหมือนกันนะครับ โซลีนอยด์จะทำหน้าที่ปิดเปิดลมนะฮะ ทำให้ลมเข้าแต่เราแรงมากกว่าเดิมนะฮะ ลมเข้าเยอะมากกว่าเดิม ข้อดีก็คือจะทำให้แต่เรามีเสียงดังขึ้นนะฮะ เสียงดังสนั่นมากขึ้น แต่ข้อเสียก็คือคนที่ใช้โซลีนอยด์นะครับ จะต้องมี ตัวปั๊มปั่นลมนะครับ ของผมนี่มีตัวปั๊มปั่นลมก็เลยไม่กลัวที่จะลมหมดนะฮะ ลมหมดเราก็สามารถปั่นเองได้นะครับ อันนี้คือแต่ด่วนบ้านโป่งนะครับ สองปาก ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมาครับ ตัวนี้ก็เป็นแต่ด่วนบ้านโป่งเช่นเดียวกัน เพิ่งซื้อมา แต่ว่าปากมันเป็นปากเขียวครับ <laughs> คือปากของแต่ด่วนบ้านโป่งตัวนี้นะครับ มันก็มียาวเหมือนกับตัวนู้นแหละครับ ซึ่งผมไปตัดมัน ก็คิดว่ามันเกะกะเนาะ เวลาเราวางแล้วมันก็เปลืองเนื้อที่นะ มันก็จะติดท่อพักบ้าง ติดเพลากลางบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยตัดปากแต่ ทีนี้พอตัดปากแต่มันออกมันเลยกลายเป็นไม่ดังนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งสำคัญนะฮะ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าการที่เราไปตัดปากแต่นะฮะ มัน มันจะทำให้แต่ไม่ดังนะฮะ มันดังครับ แต่มันดังเสียงแปลกๆ มันดังเสียงไม่ ไม่เพราะนะฮะ ผมคิดว่าจะเอาปากแต่ไปต่อ ทีนี้ก็ไม่รู้จะไปต่อยังไง เขาบอกว่ามันเชื่อมยากมากเลย ผมก็เลยลองประยุกต์เอา ปากแต่ของแต่ลมปากเขียวนะครับ ลองเอามาใส่ดูนะฮะ มันก็ดังนะครับ โอ้ ดัง ดังแล้วก็ดังแสบหูมากนะฮะ คือก็ใช้ได้นะครับ ใคร ใครที่มีแต่ด่วนบ้านโป่งอย่าไปตัดนะครับ อย่าไปตัดปากของมัน ถ้าตัดปากของมันก็จะเป็นแบบผมนี่แหละครับ เชื่อมก็ไม่ได้ก็ลำบากด้วยนะฮะ ก็ติดตั้งแบบง่ายๆครับ วางอยู่ใต้ท้องนะครับ สองดอกคู่กัน อานุภาพเสียงก็สุดยอดครับนะครับ มีแค่นี้ก็ไม่อายใครแล้วครับ ของมันต้องมีฮะของมันต้องมี มันต้องรั่น ผมจะใช้แต่เฉพาะแค่ เวลาที่ฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ หรือไม่เอาไว้สำหรับทักทายเพื่อนๆ แต่ถ้าจะไปบีบตามท้องถนนพร่ำเพรื่อนั้นไม่บีบนะครับนะฮะเพื่อไม่สร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านเขา อย่าลืมนะครับนะฮะแต่บ้านโป่งนี่หรือว่าแต่ปากเขียวก็แล้วแต่นะครับ อย่าไปตัดปากของมันนะครับ ถ้าตัดปากของมันออกนะฮะมันไม่ดังนะครับ แล้วผมก็จะมีแต่อยู่ห้าปากนะครับ แต่ด่วน บ้านโป่งนี่สองปาก แล้วก็ด่วนปากเขียวนี่อีกสองปากนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้าอีกนะครับ มีอยู่อีกปากหนึ่งอยู่ด้านหน้านะครับ หมดใต้ท้องทั้งวันครับ ช่วงนี้ จะพาไปดูนะครับ อีกปากหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ เอาสุกไว้ด้านนี้อ่ะอ้าวมองไม่เห็นนะฮะ มันจะออกมาด้านนี้นะครับเนี่ยปากแต่จะอยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยว จะไปให้ดูนิดนึง ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ แต่ต้องดัง คนที่ชอบขับรถบรรทุกก็ แต่งแต่กันไปตามภาษาแล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งก็อยู่ด้านหน้านี่นะครับ เห็นไหมฮะ อือฮึ อยู่ด้านหน้านี่เลยครับ ตัวนี้เป็นด่วนปากเดียวนะครับ ทั้งหมดมีห้าปากครับ โอเค สุนทรสิทธิศักดิ์ครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ